เอาละครับก็สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม มาพบกับผมนับช่อง YouTube นับคิงผักกางมุ้งครับ แล้วก็สวัสดีไปยังแฟนเพจนะครับเฟซบุ๊กคุณนายรู้จักยาวครับเดียดูดี บายคิงผักกางมุ้งครับ ในคลิปนี้ก็พารับชมครับ พามารับชม สายเขียวพี่น้อง KOBELCO ครับ SK ร้อยสี่สิบรุ่นสิบเอ็ด แอล ซี แหมมดกัดไปน้องเมื่อกี้ KOBELCO ครับ รุ่นสิบเอ็ด สับปาล์มน้ำมันพี่น้องวันนี้ ก็เรามาเกือบตายไม่ตันครับวันนี้ เหลือประมาณ หนึ่งไร่ได้นะครับตอนนี้ นี่ครับ ไม่แข็งพี่น้อง ได้ข่าวว่าปุ้งกีนี่ทำมาใหม่นะ เปลี่ยนใบมีดใหม่พี่น้อง ทำทรงใหม่ครับ ก็ใบใหม่นะครับ น่าสับมากพี่น้องมันไม่แข็งครับ เนี่ยดูครับ บนต้นโดยโปรแม็กครับ โปรแม็กเกิดมาลุย กับทีมงานเอกทัศน์ รุ่งเรืองนะครับ ทีมงานเอกทัศน์รุ่งเรือง กับ KOBELCO ครับนี่ครับร้อย SK ร้อยสี่สิบ แอล ซี ก็ ไม่ได้มีให้ชมกันบ่อยๆพี่น้อง SK ร้อยสี่สิบนะครับ ซอยต้นปาล์มน้ำมันนี่ เราไม่ค่อยได้ตายพี่น้องเพราะว่าอาตายยากครับ แต่ว่าวันนี้ตีมาสับนะครับ ตีมาสับก็ได้มาตายให้พี่น้องได้รับชมกันครับ ปกติเราจะตายแต่สองร้อยพี่น้อง ตัวสองร้อยนี่จะเยอะครับ เสร็จไปแล้วครับหนึ่งต้น ร้อยกว่าบาทครับกาจับ ร้อยแต่ไรเราไม่บอกเป็น ตัวเลขสุทธินะพี่น้อง ก็สนใจจับก็ติดต่อเรามาได้ครับ ศูนย์หกสองครับศูนย์แปดหกสี่สองเก้าสองพี่น้อง รับจับปั๊มน้ำมันนะรับอันรถแบคโฮด้วยพี่น้อง ไปแล้วครับเสร็จไปแล้วตรงต้น ปาล์มนี่อายุประมาณ ไม่กี่ปีพี่น้องเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ ติดกาบเยอะครับ ติดกาบเยอะพี่น้อง นี่ครับลมแล้วก็ซอยโกนเดิมออกพี่น้อง โกเบลโก้ครับนี่ครับ ลูกสิบเอ็ดพี่น้องยังมีไฟท้ายครับยังมีไฟท้าย เดี๋ยวหาที่ยืนก่อนพี่น้องต้องยืนให้เสมอครับรถ ที่โกนนี่จะแข็งพี่น้องแกนดำด้วยนะครับ บางต้นนี่แกนดำครับบางต้นก็แกนไม่ดำ ร้อยดีทิพย์ถือว่ายังจับได้พี่น้องปาล์มน้ำมันนะครับ ใบมีดต้องดีครับร้อยสี่สิบปรับนะครับ เพราะว่าน้ำหนักมันไม่เหมือนกับสองร้อยพี่น้อง น้ำหนักร้อยสี่นะ หน้าแรงแบบนี้ไม่กี่วันครับก็แห้งครับพี่น้อง แห้งเร็วมากครับ แปลงนี้น่าจะล้มปลูกใหม่พี่น้อง หรือว่าน่าจะใช้พื้นที่ทำอย่างอื่นครับ เพราะปาล์มอายุประมาณ เบียดเบียดนับยี่สิบปี นี่ครับ ถ้าไม่ติดกาบมันจะนวลมากพี่น้อง ตรงนี้ไม่ติดกาบแล้วนะครับ ลอยแล้วครับผมเอ็กลอยแล้ว ลอยแล้วพี่น้องลอยแล้ว นี่ครับถ้าไกลตัวก็ต้องยับเข้ามาใกล้ๆครับ ส่วนยอดก็ไปทำเมนูได้หลายอย่างครับ ไม่ว่าจะ ต้มกะทิพี่น้องหรือว่าแกงส้มปลากระพงนะครับ หัวปาล์มน้ำมัน เอาละครับเสร็จแล้วครับต้นเมื่อกี้ นี่ครับพี่น้องติดกาบนี่คือติดตางเก่านี่พี่น้องมันจะแข็งครับ มันไม่เหมือนกับ ไม่เหลือ ตางใบติดกับต้นนะครับ นี่ครับ แล้วก็ร้อยสี่นี่น้ำหนักมันไม่เหมือนกับสองร้อยพี่น้อง นี่ครับ แถวกูนนี่ก็จะซอยไปทีละครึ่งนะครับ แบ่งครึ่งซอยพี่น้องเพราะว่าถ้าซอยแต่ตั้ง